สวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่ที่วัดอัมพุวรารามนะครับอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับ มีเรื่องล่ำลือในโพสต์นะครับว่ามีพระธาตุเสด็จ มาโดยบังเอิญวันนี้เราจะมาคุยกับพระอาจารย์สมชายเจ้าวาดนะครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญปอนภาษามอญเจริญปอน
เจริญพรภาษาไทยภาษามอญแปลว่า
ภาษามอญ
ภาษามอญแปลว่าเจริญพร
เจริญพร
ก่อนอื่นนะครับการนั่งเก้าอี้แบบนี้นะครับสำหรับคนโลกสวยนะครับ ไม่นั่งเสมอพระก็จริงอยู่ พระผมบาปพระอาบัติไหมครับพระอาจารย์
ไม่หรอกเพราะว่าพระก็มีอาสนะต่างหาก
คือถ้านั่งจำเป็นนั่งอาสนะเดียวกันก็ไม่อาบัติ
ไม่เพราะพระมีอาสนะต่างหาก
ครับผม
ยังไงก็สูงกว่า
สูงกว่า
นั่นสูงกว่าโดยการแสดงออก
ครับผม
แต่ที่สูงนั้นคือสูงด้วย ความรู้สึก
ครับ
ของความเป็นมนุษย์
นี่นะครับการนั่งเก้าอี้คุยกับพระ ไม่จำเป็นต้องใช้ศัพท์แบบพระภาษาอย่างโน้นอย่างนี้เท่าไหร่นะพระเหมือนเป็นชาวบ้านเหมือนเราคุยได้นะครับ เราไม่ผิดเราไม่บาปพระก็ไม่ผิดศีล
ไม่
ไม่ปาราชิกไม่อะไรทั้งสิ้น
เราไม่ได้มีเจตนาล่วงละเมิด
ครับผมตอนนี้ปาฏิหาริย์พระธาตุเสด็จ เป็นเรื่องเหลือเชื่อที่หลวงพ่อสมชายก็ไม่เคยเชื่อมาก่อนยังไงครับ
คือสืบเนื่องจากว่า เราเป็นพระเนี่ยตั้งแต่บวชพรรษาแรกมาเนี่ย
ครับ
ก็ได้รับภาพ พระบรมสารีริกธาตุที่มาพุทธมณฑลบ้าง
ครับ ครั้งแรกพระธาตุพระเกี้ยวแก้วที่มาพุทธมณฑล
อะไรประมาณนั้น ก็จะไปสักการะเป็นสิริมงคล
ครับ
แล้วก็พอรู้วัดไหนมีพระธาตุเสด็จ หรือมีพระธาตุหรืออัฐิของพระครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านได้ละสังขารไป
ครับ
เราก็เคยไปกราบสักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ครับ ครับ
คือคิดแต่เรื่องของวัดอื่นทั้งนั้น
คิดเขาแต่เรื่องของวัดอื่น ครับ
ไม่เคยคิดเลยว่าพระที่ปฏิบัติอย่างเราเนี่ยที่เป็นพระธรรมดาธรรมดาแบบสามัญมาก
ผิดศีลบ้างผิดศีลเล็กๆน้อยๆบางทีต้องฝาดต้นไม้ต้องทำอะไรบ้าง
คือไอ้ผิดแบบนั้นมันไม่ได้ผิดโดยเจตนา
ครับ
คือวัดปฏิบัติของวัดภาคกลางเนี่ยหรือปทุมสามโคกเนี่ยก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ ก็คืออยู่กินกันแบบว่าวัดชาวบ้าน
ครับ
แต่ว่าวัดปฏิบัติที่เราตั้งใจบวชมาตามครูบาอาจารย์หนึ่งเราก็ไม่เคยละเว้นเรื่องของการไหว้พระสวดมนต์
ครับ
แล้วที่นี่สวดทั้งไทยทั้งมอญ
ครับ
สวดทุกวัน ก็ทำหน้าที่คือกิจวัตร
ครับ
กิจกรรมคือความสะอาดของวัด
ครับผม
กิจการทำอะไรในวัดก็ให้เป็นกิจลักษณะเป็นเรื่องเป็นราวไป
ครับ
ตอนนี้ เราเองก็เลยไม่เคยนึกเลยว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับวัด
ครับ
ต่อเมื่อมาปีที่ผ่านมาเนี้ยเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยเกิดน้ำท่วม ที่วัดได้น้ำท่วมเมตรกว่าเกือบ2 เมตร
ครับ
ก็บังเอิญห้องที่ เก็บพระเก็บวัตถุมงคลเนี่ย เป็นจำนวนมาก
ครับ
น้ำก็ไม่เชิงท่วมแต่ว่าไอแรงดันของน้ำเนี่ย มันทำให้ลังกระดาษที่ บรรจุเอาไว้เนี่ย มันย่อยสลายโดยธรรมชาติหมดเลยโดยจะหมดอายุโดยก็ไม่ไงก็ไม่ทราบ
ครับ
แล้วก็บังเอิญก็มีพระ อยู่หลายรุ่น
ครับ
แต่ก็ไม่ได้เป็นทุกองค์
ครับ
เป็นบางองค์แล้วก็เป็นจำนวนนับพันนับหมื่นองค์เหมือนกัน
ครับ
ซึ่งมีญาติโยมมาช่วยวัดทำความสะอาด
ครับ
คัดพระเก็บพระที่ชำรุดเนี่ยที่เอามาใส่กล่องใหม่เนี่ย
ครับ
ใส่กลังพลาสติกเนี่ย
ครับ
บังเอิญโยมเขามาบอกว่ามีพระธาตุเสด็จนะท่าน
ครับ
ในลักษณะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ก็ อาตมาเองก็ไม่อยากจะให้ญาติโยมเนี่ยหลงไหลไปในทางที่ไม่ถูกคำว่าพระธาตุเสด็จเนี่ยมันเป็นของสูงเกินไปสำหรับพวกเรา
ครับ
ก็บอกกับโยมเขาอย่างนั้น
ครับ
ก็ช่วยกันเก็บพระไป เก็บไปอะไรไปวันแล้ววันเล่านี่มีอยู่วันนึงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มีงานบวชพระรูปหนึ่ง
ครับ
พอส่งหน้าเข้าบวชช่วงบ่ายโมงกว่าๆ ไปแล้วปุ๊บโยมเขาก็มาช่วยเก็บทำความสะอาดห้องนี้
ครับ
ซึ่งห้องนี้มันก็ห้องเดิมๆแหละ
ห้องนี้นะครับห้องที่เราเห็นเนี่ย
ห้ องที่เก็บพระเนี่ยแหละโยมแผนดูได้เลยเนี่ยพระเครื่องเอ่ยเหรียญเหลือนเอ่ยเยอะแยะมาก
ครับผม ครับผม เป็นห้องเก็บพระของพระอาจารย์ที่ได้มาจากวัดที่อื่นแล้วก็สร้างเองด้วย
คือที่ ส่วนใหญ่จะเป็นสร้างเองแล้วก็มีบางรุ่นนี่ก็มีครูบาอาจารย์ให้มา
ครับ
อย่างเช่นพระ รุ่นเนี้ย ท่านเจ้าคุณ อดีตเจ้าวาดวัดชิโนรสเนี่ยท่านเจ้าคุณระเบียบท่านให้อาตมามาตั้งนานแล้ว
ครับผม
เนี่ยก็ไม่เคยแจกใครเลย <coughs> ไม่เคยแจกใครเลย
ให้มาร่วมบุญทำให้มาให้
คือให้มาแจกคนที่มาทำบุญ
ครับผม
แต่ไม่เคยแจกเลยเก็บไว้ในคลัง
ครับผม
มานานตั้ง น่าจะเป็น10 ปีหลายสิบปี
ครับผม
ตอนนี้ก็ โยมเขาก็บอกมีพระธาตุเสด็จนะ
ครับ
ไอเราก็ไม่อยากให้โยมน่ะไปเชื่อเรื่องอย่างนี้
ครับ
กลัวว่ามันจะไม่ดีมันสูงเกินไปสำหรับพระอย่างพวกเรา
ครับ
พอมาวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยที่เอาขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ยนะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรแต่พอมาวันนี้ก็อยากให้ญาติโยมสังเกตดูเอา
ครับผม
เนี่ย เป็นอย่างเนี้ย
ครับ พระอาจารย์ไปแอบใส่ไหมตอนแรกว่าไม่มีใครแอบมาใส่ให้ไหม
ไม่มี วิสัยของพระทำไม่ได้
ครับ ครับ
วิสัยของพระทำไม่ได้
ครับ
นี่ก็จริงๆก็ไม่อยากจะให้ ญาติโยมมาหลงอะไรเรื่องอย่างนี้หรอก
ครับผม
เพียงแต่ว่าเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น อาตมาก็เมื่อมันนี้เกิดขึ้นแล้วอุบัติขึ้นแล้ว
ครับ
ก็เลยประชุมพระ
ครับ
ประชุมญาติโยมวัด
ครับ
ก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมบวชมาตั้งแต่ปี26
ครับ
พวกท่านบวชมาไม่กี่พรรษา
ครับ
วัดเราเกิดขึ้นแบบนี้
ครับ
แสดงว่าพวกท่านนี่โชคดี
ครับ
แสดงว่าพวกเราเนี่ยที่ทำมาทุกวันเนี่ยไหว้พระสวดมนต์ดูแลวัดความสะอาด
ครับ
ดูแลศรัทธาญาติโยมมาเนี่ยแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วสิ่งเหล่านี้จึงเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ใช่ไหม ก็เลยมอบให้พระทุกรูป ไว้
ครับ
องค์ละถุงละถุงองค์ถุงหนึ่งมี2บ้างมี3บ้าง
ครับ
ตามที่เจ้าหน้าที่หรือโยมที่มาช่วยวัดเนี่ยเขาจัดทำให้
ครับ
ก็ ตอกย้ำของความเป็นพระของเราว่า
ครับ
สมณวิสัย นะวิสัยทัศน์
ครับ
สมณวาจาวาจาของสมณะวาจาของพระ
ครับ
สมณสารูป ความเป็นอยู่ การแต่งกาย การดูแลวัดปฏิบัติต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็ขอให้เคร่งครัดขึ้น
ครับ
เพื่ออะไร เมื่อเราตัดสินใจมาบวชแล้วเนี่ย เราก็ตอกย้ำความเป็นพระของเราให้หนักแน่นขึ้นไป
ครับ
เพื่อจะได้เป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีของพระสงฆ์รุ่นต่อๆไปในอนาคต
ครับ
ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็เลยเอาสิ่งเหล่านี้ มาเปลี่ยนพฤติกรรมของพระเราให้มีรัดกุมขึ้น
เป็นเครื่องระลึกให้เตือนใจ
เตือนใจตอกย้ำของความเป็นสมณะของเราให้ชัดเจนขึ้น
ครับ
ว่าการที่เราบวชคือมุ่งของพระนิพพานให้ได้
ครับ
อย่าไปทางอื่น
ครับ
เราไหว้พระสวดมนต์เราตั้งใจสวดอย่าสักแต่ว่าสวดเพราะอาจารย์สวดอาจารย์นำสวดไม่ใช่
ครับ
เราสวดด้วยศรัทธาเราปฏิบัติด้วยศรัทธาดูแลวัดด้วยศรัทธา
ครับ
ญาติโยมก็เช่นกัน
ครับ
ให้ตอกย้ำ ของความเป็นมนุษย์ของเราให้ชัดเจนขึ้น
ครับ
ทำทางของเราให้สั้นลงคือมุ่งตรงต่อพระนิพพานนั่นเอง
ครับ
เนี่ยสิ่งเหล่านี้มาเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้รู้ว่าสิ่งที่เราทำมาที่ผ่านมาแล้วดีอยู่แล้วเราทำถูกแล้วมาถูกทางแล้วเจริญพร
ครับ พระอาจารย์ครับ มีญาติโยมมาสงสัยมาขอชมบารมีขนาดไหนครับ หลังอาจารย์เผยแพร่
ก็เริ่มมีแต่ว่าอาตมาจะไม่มอบให้กับคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ครับ ครับ
เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นอจินไตย
อาจินไตยเป๊ะครับ
มันเป็นปัจจัตตัง
ครับผม
ก็อยากจะมอบให้กับคนที่มีศรัทธาในเชิงปฏิบัติธรรม
ครับ
ในเชิงที่ได้ไปแล้วไปสักการะบูชาไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์เพิ่มเติม
ครับผม
ทำทางของเราให้ชัดเจนขึ้น
ครับ
กับชาติที่เราได้เกิดมาในชาตินี้ภพนี้เจริญพร
ครับ จำนวนพระธาตุนี่มัน คำล่ำลือคือมาพร้อมกับการสวดมนต์ ปฏิบัติธรรม
คืออาตมาก็ไม่เคย
ทั้งเท่าที่เขาฟังมาเนี่ยว่าถ้าวัดไหนปฏิบัติดีจะจำนวนจะเพิ่มขึ้น
คือได้ยินข่าวมาอย่างนั้น
ครับ
แต่30กว่าปีที่อาตมาบวชมาเนี่ย นะก็คือเราก็ไหว้พระสวดมนต์มาตลอด
ครับ
แต่ก็ไม่เคยคิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้หวังไม่ได้ปรารถนา
ครับ
ก็บอกกับพระทุกรูปว่าเนี่ยท่านมาเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับในการปฏิบัติของเราว่าให้เราเดินทางถูกแล้วตอกย้ำความเป็นพระ
ครับ ครับ
ความเป็นสาธุชนคนดีให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับผม ครับ
คืออย่าไปท้อแท้กับสิ่งบางสิ่งบางอย่าง
ครับ
อะไรประมาณนี้
นี่นะครับพระธาตุ อัศจรรย์พระธาตุเสด็จพระอาจารย์วันนั้นฝันเฝินอะไรไหมครับ
ก็ปกติก็ไม่ค่อยได้ฝัน
ครับผม นี่นะครับอันนี้จะแจกให้ผู้ศรัทธา
ผู้ที่ศรัทธาแล้วก็
และปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติธรรม
แบบชอบ ครับผม เราแล้วพระอาจารย์เราจะแยกแยะหรือคนปฏิบัติธรรมหรือไม่ปฏิบัติเขารู้ในจิตตัวเอง
สายตามันปิดกันไม่มิด
ครับ สายตาปิดกันไม่มิด
ไม่มิดเลย
ครับผมมีคนมาขอรับแจกไปเยอะขนาดไหนครับ ครับ
มีทั้งพระมีทั้งอุบาสกอุบาสิกา
ที่รับทราบข่าว
ใช่
FC ที่อยู่เมืองนอกขอมาเยอะไหมครับ
ก็เยอะอยู่
ครับต้องเดินทางมารับเอง
ต้องแบ่งเก็บไว้
ครับ
ต้องแบ่งเก็บไว้ถ้าไม่แบ่งเก็บไว้เดี๋ยวเข้ามาแล้วไม่ได้รับไปเนี่ยก็จะเสียกำลังใจ
เสียกำลังใจนะครับ
ก็เพื่อศรัทธาเท่านั้นเอง
ครับพระอาจารย์ คิดว่าจะมอบให้คนได้สักกี่พันคน
ก็คงจะไม่มากนักนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
หลักร้อยหลัก 200-300
ก็ประมาณนั้นเจริญพรแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยนะ
ครับผม
ก็มีโยมภาวนาไว้ว่าจะซื้อเจดีย์ถวาย
เจดีย์แก้ว
เจดีย์แก้วแล้วก็ประดิษฐานที่เป็นกิจลักษณะ
ครับ
แล้วก็ที่ปลอดภัย
ครับ
ตามสมควรนะ
ครับ
ก็เป็นสิริมงคลแก่สาธุชนโดยทั่วไปทั้งที่ญาติโยมที่มาในวัดนี้ทั้งสี่ทิศอยู่
ครับผม นี่นะครับพระธาตุเสด็จอาถรรพ์พระธาตุเสด็จอัศจรรย์พระธาตุเสด็จที่นี่พระอาจารย์ครับเคยไปขอพระธาตุที่จากใครไหมครับ
ก็ในชีวิตนี้นะก็เค
เคยขอหรือขอได้รับจากใครที่เป็นลักษณะ
ยได้รับขอจากได้รับพระราชทานจาก สมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระญาณสังวร
องค์ที่19องค์ที่แล้ว
เจริญพร
อันประดิษฐานที่นี่เหมือนกัน
อยู่ที่นี่เหมือนกัน
อยู่ที่นี่เหมือนกัน
แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ก็ไปที่ประเทศพม่าก็มีท่าน
ครับ
พลโทธนพัฒน์ศรีกุลชัยพัฒน์พร้อมด้วยเลขาคือคุณโยมวิรัตวงศ์
ครับ
ธรรมวงศ์ก็ พาไปเที่ยวที่ประเทศพม่าแล้วมีอยู่วัดหนึ่ง
ครับ
จำชื่อวัดไม่ได้รู้แล้ววัดนี้ถ้าใครไปเขาจะแจกพระธาตุแต่เป็นพระธาตุของพระศิวลี
ก่อนขึ้นสนาม ครับผม
นะก็คำล่ำลือของวัดนี้เป็นที่รู้กันในหมู่ของทัวร์ไทย
ครับต้องแวะ
ต้องแวะแล้วก็เพื่อจะรับพระธาตุ
เขาจะแจกให้ไปมา
เขาจะแจกให้ทุกท่านที่ไปที่วัดนี้
ครับ
นี่บังเอิญวันนั้นเนี่ย ก็ได้มีโอกาสไปกับท่านพลโทธนพัฒน์
ครับ
ก็ บังเอิญมีอีกวัดหนึ่งไปด้วยกำลังจะสร้างเจดีย์เป็นวัดในสายบุญของหลวงพ่อรวยอยู่ที่สระบุรี
ครับ ครับ ครับ
ก็จะสร้าง พระเจดีย์พอบอกท่านหลวงพ่อเจ้าวาดก็เลยจัดสรรให้พระธาตุเขาเรียกว่าพระธาตุเขาบอกพระธาตุศิวลีเขาว่าอย่างนั้นนะ
ครับผม
ก็ท่านก็ทำใบรับรองทำใบเซอร์ให้เสร็จเลย
ครับ
ทั้งสองวัด
ครับ
แล้วตอนที่จะขึ้นเครื่องเนี่ยพอรู้ว่า มีพระธาตุจะเอาไปเมืองไทยเนี่ย
ครับ
เจ้าที่ก็ถามเลยใบ cert อยู่ไหน
ใบรับรอง
ใบรับรองเลย
ครับ
ถ้าไม่มีใบนี้เขาไม่ให้ออกนอกประเทศ
ครับ
อันนี้ก็คือเคยได้รับมาแต่เขาว่าเป็นพระธาตุของพระศิวลีเจริญพร
ครับผม ที่พม่าทุกวัดได้รับกัน รู้จักในหมู่คนแสวงบุญที่
นะ
พม่า
แต่ว่าสองวัดนี้จะได้รับประมาณ หนักประมาณ เกือบ10 กิโล
ครับผม
เยอะมาก
ครับ
ก็ยังเก็บไว้ดีอยู่เจริญพร
ประดิษฐานอันนี้พอมาพอที่วัดเสด็จมาเองพระอาจารย์ก็จะสร้าง
คือตอนนี้ก็ยังไม่
เอาเก็บไว้ในแก้วเจดีย์แก้วก่อน
เจดีย์แก้วก่อนเพราะว่าทางวัดเราก็เกรงใจญาติโยมเพราะว่าบ้านเมืองเราไม่ปกติ
ครับ
อยากให้ญาติโยมหันมาไหว้พระสวดมนต์มากกว่า
ครับผม นี่นะครับอัศจรรย์พระธาตุเสด็จมาขอชมบารมีได้นะครับที่วัดอัมพุวราราม
เป็นสิริมงคลกันโยม
ครับวัดอัมพุก็อยู่อำเภอสามโคก ปักหมุดมาได้ไหมครับวันนี้
ปักหมุดได้
ปักหมุดได้นะครับอยู่เส้นในปทุมธานีอีกฝั่งหนึ่ง
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาติดกับวัดไผ่ล้อม
ติดกับวัดไผ่ล้อมนะครับอ่ะ มาวัดนี้แล้วไปวัดไหนได้อีกบ้างครับสำหรับคนที่ทัวร์สายบุญ
ก็ในละแวกนี้จะมีวัดมอญเยอะวัดไทยก็ไม่ใช่น้อยอย่างวัดไผ่ล้อมนี่วัดไทย
ครับ ครับ ครับผม
อยู่ติดกัน
วัดมอญกับวัดไทยคู่กัน
คู่กัน
ไปเกือบตลอดเลย
กับทั้งสองฝั่ง
ครับผม
ทั้งสองฝั่งก็อยู่กันมาแบบญาติพี่น้อง
ครับ
อยู่กันมาแบบเพื่อนบ้าน
ครับ
อยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันประคับประคองช่วยเหลือกันนะเจริญพร
ครับ ครับผม ก่อนจบคลิปนี้นะครับมาวัดมอญ พูดไทยนะครับแต่ให้เดี๋ยวเราจะให้พรเป็นภาษามอญนะครับ เอามอญล้วนๆดีกว่าภาษาไทยไม่ต้องครับผมกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุอภิเวเตเนสาลิสานิจังวุเทปจายเน จตราธรรมาวัฏนตอย อายุวันนาสาวคงเพลงเพเวตาซอมเพเมงเกียลงเรียคอนตาซอมเพเตเวตา สอเพพุเทนุเพเวเนสเทสอทอยเพวนเต่าเตมเพเวตาซอมเพเมงเกียลง เรียคอนตาซองเพเตเวตา สอเพธมมานุเพเวเนสเทสอทอยเพวนเต่าเตมเพเวตาซอมเพเมงเกียลง เรียคอนตาซอมเพเตเวตา สอเพซองเค นุเพเวเนสเทสอทอยเพวนเตาเต